ลืมไปเลยนะคะว่าได้ยินเสียงเพลงไหม อันนี้ก็จะเป็นสะพานประชา มงคลประชานุกูลนะคะ ไม่ได้หายค่ะ เมื่อมันมีเสียงเพลงนะคะสาวนุ้ยก็ลืมไปนะคะ ว่ามีเสียงเพลงอะนะคะ ตอนนี้เรือก็ ติดเร็วอะนะ ยังไงก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างก็ขออภัยนะคะ เพราะว่า สาวนุ้ยก็ทำการไลฟ์สดไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวทักทายค่ะ ทักทาย FC ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ออกประตูวัดไร่ขิงวิ่งซ้ายตรงแป๊บเดียวค่ะ ตรงแป๊บเดียว <laughs> ก็นั่งเรือนะคะ คือนั่งเรือชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ นั่งเรือชมบรรยากาศไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ นานๆเราก็มาทีอะเนาะ เห็นไหมนั่งเรือไปได้ นะคะยังไงก็ทักทายนะคะ ก็มีทั้งเสียงเพลงแล้วก็ยังไงก็ คือมีเสียง การสตาร์ทเรือดับเสียงเพลงอะนะ มันก็ช่วยได้หน่อยนึง <laughs> พยายามเข้าไปดูทีมเรา ยังไม่เห็นใคร ขึ้นไหมนะคะ อ๋อ คือบางทีอาจจะเป็นช่วงแบบว่าตอนช่วงเย็นๆจะมีกันที่หน้าศาลฎีกาหรือหน้าเรือนจำอะนะคะ เราจะไปกันตรงนั้นนะคะ สาวนุ้ยก็ คือก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เลยมาไลฟ์สด วัดให้ FC ดูดีกว่านะคะ สวัสดีเจ๊ชัยด้วยนะคะทักทายเจ๊ชัยนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็สวัสดีด้วยนะคะ เลิกทำผิดกฎหมาย นอนบ้านสบายโอ้ยน่าเบื่อนะคะ อีตัวเอสเนี่ย ไม่รู้ผิดตรงไหนนะคะ กฎหมายตรงไหนยังกฎหมายกฎหมานะคะ น่าเบื่อนะคะ อีพวกไอโอพวกนี้นะคะน่าเบื่อนะคะ จะให้ไม่ไป จุดมึงไม่ไปเกิดสักทีนะคะ ไม่ไปเกิดสักที แม่เอ้ยแม่น่าดูนะ เข้ามาไอ้เลยนักหน้านะ สวัสดีพี่ตุ้มครับ เราแวบมาตรงนี้กันค่ะ ค่ะ แหมมาถึงนะ คือ ถามว่าสาวนุ้ยจะโดดน้ำไหมไม่โดดนะคะสาวนุ้ยกลัวค่ะปลาว่ายถังเพนนะคะแหลกคีบตัวใหญ่โททับนะคะ คุณพี่ขาใหญ่กว่าเข็มฉีดยาเลยแล้วนะ ก็อย่าลืมนะคะ FC นะคะ คุณลุงก็ปักหมุดให้สาวนุ้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถ ช่วยค่าข้าวค่าเดินทางสาวนุ้ยได้นะคะ ตามเลขบัญชีที่คุณลุงไว้นี่เลยนะคะสาวนุ้ยก็มาแบบนี้นะคะนู่นนะคะ เรือที่เขาไปมาแล้วก็กลับมาแล้วนะคะหนึ่งลำนะคะ เนี่ยนะคะสาวนุ้ยก็ไปแบบนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะ มันก็มีค่าเดินทางนะคะ เท่าที่เห็นเลยนะคะ มันก็เป็นค่าเดินทาง